นี่พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย เงิน8 2 8แสนที่ไหน ไม่รู้ ไม่มี จะให้ผมมาชี้แจงเรื่องเงิน800,000น่ะ มันเงินอะไรของพวกคุณวะ ถ้าเป็นเงินบริจาคที่สำนักสงฆ์บัวหลวงนั่นเหรอ ผมได้ทำเอกสารระบุรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้ว และถ้าใครมีปัญหาอยากรู้เรื่องนี้ ก็ให้เดินทางมาที่บ้านจำปาดงได้เลยนะครับ ผมจะต้อนรับอย่างดี เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องคุยกันยาว ถ้าให้คุยผ่านสื่อเหรอ พวกคุณก็คงไม่เข้าใจหรอก หรือว่าจะเป็นบัญชีที่ผมขอทานมาสร้างไอ้ปูนปั้นปู่ปรสิตจำนวนเงิน 1.3 ล้านอันนะ ตอนเนี้ยมันทะลุ 1.3 ล้านไปแล้ว ทำให้ตอนนี้นะ ต้องออกมาขอทานหาเงินเพื่อที่จะเอาไปซ่อมแซมไอ้ปูนปั้นปู่ปรสิตให้แล้วเสร็จ จึงใคร่ขอความเมตตาจาก FC ผู้ใจบุญทุกท่าน ช่วยกันบริจาคเงินเข้ามาเยอะๆนะครับ แหม แค่โดน FC คอมเมนต์มาสอบถามเรื่องเงิน800,000เนี่ย ถึงก็ไปไม่เป็นเลยเหรอไอ้ขอทาน นี่ถึงขนาดท้าให้ไปเจอกันที่บ้านจำปาดง โถ ไอ้นักเลงในรู
แหม มึงนี่พูดมาได้เนาะว่าเงิน800,000ไหนเหรอ ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ทุย ก็มึงเคยออกมาไลฟ์สดบอกพวก FC ว่าเงินที่เหลือจากการสร้างไอ้ปูนปั้นปู่ปรสิตเนี่ย800,000มึงจำไม่ได้จริงๆเหรอไอ้ขอทาน ยังจะหน้าด้านออกมาพูดอีกนะ ว่าเงิน800,000ไหน โถ ไอ้เวรตะไล
มึงบอกว่าเงินที่ขอทานมาสร้างไอ้ปูนปั้นปู่ปรสิตของมึงเนี่ย มันหมดไปแล้ว แล้วก็เกินงบ 1.3 ล้านที่ขอทานมาด้วย ไอ้ที่ว่าเกินนะมึงก็ออกมาชี้แจงสิว่ามันเกินยังไง เอาไปใช้ตรงส่วนไหนบ้าง มึงก็ยังหน้าด้านแถอีกนะ ถ้าอยากรู้ก็ให้เดินทางมาหามึงที่บ้านจำปาดง โถ ไอ้สันขวานเอ้ย มึงเคยพูดความจริงด้วยเหรอไอ้พวย ความจริงอ่ะไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันหมดทุกครั้งไม่ใช่เหรอวะไอ้จำเลยไอ้ชิงหมาเกิด
แหม เวลามึงด่ามึงว่ามึงเสียดสีคนอื่นเขาอะมึงไลฟ์สดด่าพวกเขาได้เนาะ แต่เวลาที่เขาให้ชี้แจงเรื่องเงิน800,000น่ะมึงไลฟ์สดอธิบายให้เขาฟังไม่ได้โถไอเวรตะไลเอ้ย
มึงบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะมึงก็ต้องออกมาไลฟ์สดอธิบายออกมาชี้แจงสิวะว่าไอ้เงิน800,000อ่ะมึงใช้เอาไปทำอะไรบ้าง ไม่ใช่มาพูดลอยๆว่าเกินงบไปแล้ว1.3 ล้านที่เปิดรับบริจาคมา คนอย่างมึงอ่ะเคยพูดความจริงสักเรื่องไหมวะไอ้พวยไอ้สตอบอแหล
นี่เงิน1.3 ล้านที่เปิดรับบริจาคมาสร้างไอ้ปูนปั้นปู่ปรสิตของมึงเนี่ยหมดแล้วจริงๆเหรอวะไอ้พวย มันหมดยังไงหมดตรงไหนมึงออกมาอธิบายสิ ไม่ใช่ว่ามึงจะมาพูดลอยๆแบบนี้ว่าเงินน่ะหมดแล้ว กล้ากล้าพูดความจริงหน่อยไอ้พวย มึงหาหลักฐานมายืนยันได้ไหมล่ะว่าเงิน800,000น่ะมันหมดไปกับอะไรบ้าง แหลไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะโว้ย คลิปนี้สร้างขึ้นมาจากการที่บักพวยได้ออกมาไลฟ์สดบอกว่าเงิน800,000ที่ขอทานมาสร้างไอ้ปูนปั้นปู่ปรสิตนั้นหมดไปแล้ว แอดจึงนำมาจัดทำเป็นคลิปการ์ตูนให้ดูกันขำๆคลายเครียดกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับขอบคุณครับ